นมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าพระอริยสงฆ์ ผู้ห่างไกลจากกิเลส ดับทุกข์สิ้นเชิง ขอน้อมนบก้มกราบพระสงฆ์ ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ขอเจริญพร สาธุชนทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังธรรมในรายการ ธรรมสรณะ อาตมาภาพ พระปลัดสุนทรธรรมทีโป พระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ยี่สิบ ปฏิบัติศาสนกิจณวัดสุทธาวาส เมือง Riverside รัฐ California สหรัฐอเมริกา วันนี้มีโอกาสมาบรรยายธรรม ในหัวข้อ กรรมลิขิตชีวิต ชีวิตลิขิตกรรม กรรมลิขิตชีวิตอย่างไร พระพุทธองค์ ทรงตรัสว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ชีวิตจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับกรรม ที่เรากระทำนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่วนั่นเอง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ผลย่อมงอกขึ้นเช่นนั้น สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตต่างกันไป อนาคตจะเป็นเช่นไรก็ขึ้นอยู่กับกรรม เพราะว่าความเป็นตัวเราในปัจจุบัน ทั้งรูปสมบัติ คุณสมบัติ และทรัพย์สมบัติ อีกทั้งความเป็นอยู่โดยประการต่างๆของเรา ล้วนเป็นผล อันมาจากกรรม ที่เรา เคยได้กระทำไว้ในอดีต ดังนั้น จึงกล่าวว่ากรรมลิขิตชีวิต แล้วชีวิตเราจะลิขิตกรรมอย่างไร ท่านสาธุชน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ เจตยิตวากัมมังกโรติ กาเยนะวาจา ยมนสาติ ภิกษุทั้งหลาย เจตนานั่นเองเราเรียกกรรม บุคคลจงใจแล้ว จึงกระทำด้วยกายวาจาใจ การกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา อันมีการกระทำทางกาย เรียกว่ากายกรรม การกระทำทางวาจา เรียกว่าวจีกรรม การกระทำทางใจ เรียกว่ามโนกรรม การกระทำทั้งสามนี้ มีผลสองทาง คือกรรมดีเป็นกุศล เรียกกุศลกรรม ก่อให้เกิดความสุขสงบเย็น กรรมไม่ดีเป็นอกุศล เรียกว่าอกุศลกรรม ก่อให้เกิดความทุกข์ ร้อนรน กรรมคือการกระทำจึงมีความสำคัญมาก ต่อการดำเนินชีวิต แต่คนส่วนมากมักหลงลืมและไม่ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่ เราจะเข้าใจกรรมกันก็ต่อเมื่อ ได้รับได้รับผลของกรรมแล้ว ดังอาตมาภาพ จะได้ เล่านิทาน เซนเรื่องหนึ่ง มีชื่อเรื่องว่า เมียสี่คน เรื่องมีอยู่ว่า มีพ่อค้าวานิชฐานะร่ำรวยผู้หนึ่ง มีภรรยาด้วยกันทั้งหมด สี่คน พ่อค้าวานิชคนนี้เขารักภรรยา แต่ละคนไม่เท่ากัน ภรรยาคนแรก เขารักภรรยาคนนี้มากกว่าภรรยาคนอื่น เขาเฝ้าทนุถนอมเป็นอย่างดี คอยดูแลเอาใจใส่ ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ภรรยาคนที่สองเขารักรองลงมา คอยไปหาอยู่เรื่อยๆและดูแลเป็นอย่างดี ภรรยาคนที่สาม เขาไม่ค่อย จะรักสักเท่าไหร่ แต่ก็คอยดูแล ห่วงใยและแวะเวียนไปหาบ้างเป็นครั้งเป็นคราวไป ภรรยาคนที่สี่นั้น เขาไม่เคยสนใจ ภรรยาคนนี้เลย ไม่ค่อยใส่ใจหรือห่วงใยสักเท่าไหร่ การต่อมา วันหนึ่ง พ่อค้าวานิชชายคนนี้ เขาได้กระทำความผิดร้ายแรง และจะต้องโดนประหารชีวิตในไม่ช้า เขาจึงตัดสินใจไปเยี่ยมภรรยาเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตของเขา และถามพวกเธอว่า หากฉันตาย พวกเธอจะทำอย่างไรกันต่อไป ภรรยาคนแรกตอบว่า ถ้าเธอตายเราก็จบกัน ไม่มีอะไรต้องผูกพันกันอีก เมื่อเขาได้ยินดังนั้น เขาเสียใจอย่างมาก เพราะเขาเฝ้าทนุถนอม ดูแล และห่วงใยเธอมากที่สุด แต่กลับต้องมาเป็นแบบนี้ เขาจึงไปหาภรรยาคนที่สอง เล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ภรรยาคนที่สองฟัง และถามคำถามเดียวกัน ภรรยาคนที่สองตอบว่า ถ้าเธอตาย ฉันจะไปอยู่กับคนอื่น เมื่อได้ยินคำตอบภรรยาคนที่สอง เขายิ่งเสียใจเป็นที่สุด เพราะเขาใส่ใจและรักเธอไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าภรรยาคนแรกเลย เขาจึงไปถามภรรยาคนที่สาม ภรรยาคนที่สามตอบว่า ฉันจะอยู่กับเธอให้นานที่สุด จนวาระสุดท้ายของชีวิต เขานึกเสียใจ เพราะเขาไม่ค่อยได้ดูแลภรรยาคนนี้สักเท่าไหร่ แต่เธอก็ยังรักเขา แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต และเมื่อเขาไปถามภรรยาคนที่สี่ คนสุดท้าย ภรรยาคนที่สี่ตอบว่า ฉันจะตามเธอไปด้วย ทุกหนทุกแห่ง เมื่อได้ยินดังนั้น เขาจึงรู้สึกเสียใจเป็นที่สุด เพราะที่ผ่านมา เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจภรรยาคนนี้เลย แต่ในสุดท้ายที่สุด เธอกลับจะไปกับเขาทุกที่ หลังจากนั้น ชายคนนี้ ก็ถูกประหารชีวิต ภรรยาทั้งสี่คนนั้นคืออะไร ท่านสาธุชนทั้งหลาย ภรรยาคนแรกก็คือร่างกายสังขารของเรา ไม่ว่าเราจะดูแลแค่ไหน เมื่อชีวิตถึงจุดสิ้นสุดลง ไม่สามารถรั้งเอาไว้ได้ กลายเป็นแค่ซากเน่าเปื่อย จากเราไปอย่างไม่ใยดี ภรรยาคนที่สองก็คือทรัพย์สินเงินทอง ต่อให้เราหามาได้มากมายสักเท่าไหร่ ก็ไม่อาจนำติดตัวไปได้ และจะกลายเป็นของคนอื่น เมื่อเราหมดลมหายใจลง ภรรยาคนที่สามก็คือญาติพี่น้อง ถึงเราจะรักผูกพันกันอย่างไร สุดท้ายเมื่อความตายมาถึงเข้า เขาก็สามารถส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ส่งเราได้แค่งานศพ หรือทำบุญกุศลส่งไปให้เราได้บ้าง เป็นครั้งเป็นคราวไป ส่วนภรรยาคนที่สี่เล่า คืออะไร ภรรยาคนที่สี่นั้นก็คือกรรม ผลของความดี และความเลวที่ได้กระทำไว้ ในครั้งเมื่อเราท่านทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่นั้น ก็จะเป็นผู้ติดตามตัวเราไปตลอด ไม่ว่าเราจะอยู่ หรือเราจะได้เสียชีวิตไปแล้วก็ตาม คนเราทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้รับชั่ว เรื่องกรรมนี้บางคนอาจจะมีข้อคัดค้านในใจ ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป บางคนทำไม่ดี แต่ทำไมเขาถึงกลับได้ดี คนที่เข้าใจว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ก็เพราะว่าเขายึดมั่นถือมั่นว่าดีก็คือความรวย ดีคือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต ดีคือการที่ไม่เจ็บป่วย แต่ความจริงแล้วท่านสาธุชนทั้งหลาย ความจริงแล้วความดีก็คือความดีนั่นเอง ดีคือความสบายใจ ความเอิบอิ่มใจ หลับแล้วก็เป็นสุข ตื่นก็สบายใจ ไม่กระวนกระวาย ทุกข์ร้อน ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีความเห็นที่ถูกต้อง หากว่าเรามีความเห็นที่ผิดไปแล้ว การดำเนินชีวิตของเรา ก็ย่อมที่จะผิด ไปตามความคิดของเรานั้นนั่นเอง ท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพ ได้นำหัวข้อธรรม เกี่ยวกับ กรรมลิขิตชีวิต ชีวิตลิขิตกรรม มาบรรยายให้ท่านสาธุชน ได้สดับรับฟัง เพื่อเป็นคติธรรมเตือนใจ ให้เราท่านทั้งหลาย ได้คิดพิจารณา แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ชีวิตของเรา ประกอบไปด้วย กรรมที่เป็นกุศล ซึ่งกรรมที่เป็นกุศลนี่แหละ จะเป็นผู้ที่ติดตัวเราไป ทั้งที่ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ ครั้นเมื่อเราได้ล้มหายตายไปจากโลกนี้แล้ว ก็จะเป็นผู้ที่ติดตามตัวเราไป ในทุกภพทุกชาติ ตลอดถึง ชาติอย่างยิ่ง ก็คือมีนิพพาน เป็นบรมสุขที่เราท่านทั้งหลายได้ปรารถนา ท่านอาตมาภาพได้บรรยายมาก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอสมมติยุติลงการบรรยายธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้